สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand นะฮะก็วันนี้กราบนมัสการหลวงพ่อสมานนะครับหลวงพ่อสมานครับเรื่องมนต์ดำนี้มีจริงไหมครับ
มนต์ดำนี่
ครับผม
สมัยก่อนก็มีจริงนะเดี๋ยวนี้นี่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปมาก
อือฮึ
เพราะว่าเนี่ยการเรียนใช่ไหม
ครับผม
เรียนมันก็จดกันต่อๆกันไปสมัยก่อนเขาจะเรียนกับ พูด ให้พูดแล้วก็พูดตามให้พูดแล้วก็พูดตามแบบนี้
อ่าพูดพูดตาม
แต่คาถาจริงๆแล้วไม่เยอะ ทีนี้เขาก็เปลี่ยนแปลงมา
ครับผม
บางทีก็เขียนนะอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผมครับผม
เขียนมามันเป็นมะแบบนี้นะ
อ๋อนะมะ
เออไม่ไม่เวลาเราเขียนนะ
อืม ครับผม
เขียนกันต่อไปก็มาเป็นมะหรือ
อืม
ยะก็มาเป็นมะแบบนี้มันก็เลย
ครับผมครับผม
<coughs> เปลี่ยนแปลงไปมันก็เลยไม่ค่อยขลัง
ครับผม
แต่ถามว่ามีจริงไหมมี
ไสยศาสตร์มีจริง
มีจริง
สไสยศาสตร์คือสิ่งที่มองไม่เห็นใช่ไหมฮะแต่ว่า
มองไม่เห็น จ้ะ
เห็นได้เป็นบางคนบางคนก็เห็นบางคนก็จิตได้ญาณได้สามารถที่จะติดต่อได้ใช่ไหมครับ
มันต้อง คนที่มีจิตสมาธิจริง
จิตสมาธิจริงนะฮะ
มีสมาธิต้องฝึกสมาธิให้เก่ง
ต้องฟังสมอ่าหลวงพ่อเรียนมาจากสายไหนครับ
ถึงจะสามารถ อาตมาก็ ไม่ได้สายไหนก็เรียนมาจากครูบาอาจารย์คือหลวงพ่อฤาษี
ครูบาอาจารย์สาย หลวงพ่อฤาษี
ก็เรียนมาจากหลวงพ่อฤาษีก็แล้วก็อาจารย์ปอน
อาจารย์ปอน
พวกนี้เก่งในเวทมนต์คาถาในด้านผี
อ๋อในด้านผี
ในด้านผีพูดผีปีศาจพวกนี้พวก
นะครับ พูดผีปีศาจ
ใส่พวกลองพวก ถอดของถอดอะไรนะแบบนี้
อ๋อถอดอ๋อถอดของได้หมดใช่ไหมครับ
ถอดของถอดของถอดอะไรนี่ได้
ครับผมครับผม ครับผม
ได้
อืม
ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเถอะ
อ๋อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ที่ได้ช่วย
อ่าอย่างคนโดนของมาแล้ว แล้วทำประมาณกี่วันหายฮะ
มันต้องดูก่อนนะโยม
ที่ อ๋อต้องดูเอาดวงมาดูก่อน
ต้องดูก่อนเช็คคนก่อน
หรือว่าดูอาการว่าเช็คผลก่อน
เช็คเช็คก่อน
เคยมีโดนหนักๆด้วยฮะโดนผีเข้าโดนอะไรต่างๆ
ก็ ก็เคยมีเหมือนกันนะโยม
อ๋อเคยมีใช่ไหมฮะ
เคยมี
ครับผม
เราต้องเช็คก่อนว่าเป็นแบบไหนต้องตรวจก่อน
อ๋อเช็คก่อนว่า ครับผม ครับผม
ไม่ใช่ว่า เจ็บท้องเรายาแก้ปวดหัวไปกินมันก็ไม่หาย
อืมครับผม
เราต้องเช็คต้องอะไรก่อน
ครับผม อ๋อ
ดูก่อนว่าเป็นแบบไหนมาแบบไหนแบบนี้เนี่ย
วันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะครับพบกับหลวงพ่อสมานนะครับ
ถ้าเราไปซื้อ ทำไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็เสียเสียชื่อเสียง
อ๋อเสียชื่อเสียง
อ่าถ้าเราทำได้เราก็ทำ
ครับผม
ถ้าบอกว่ารักษา
มีมีเคสหนักๆหรือเปล่าครับหลวงพ่อมีเคสหนักๆไหมหนักๆแบบว่ามาอาการหนักๆแบบลุกไม่ขึ้นอะไรเงี้ย
ถาม ฮะ
มีไหมฮะครับผม
มีโยม มีมีเหมือนกันได้ใส่รถใส่อะไรมาอย่างนี้นะ
อืม อ๋อใส่รถใส่ครับผม
นี่พวกส่วนมากมันจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นพวกผี
อ๋อเป็นพวกผี
ผีปอบพวกอะไรทำนองนี้นะ
อ๋อเผื่อผีปอบอันนี้ผีปอบยังมีนะฮะที่ทางภาคอีสาน
มีมีมีทางอีสานมีนะ
นะครับครับผม
แต่ถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
อ่าฮะอันนี้ของมีจริงนะฮะ
อ่าก็ก็เคยช่วยเคยอะไร
นะฮะหลวงพ่อก็สามารถที่จะช่วยได้นะฮะและหลวงพ่อก็สักยันต์ด้วยนะครับใช่ไหมครับ
สักยันต์สักยันต์
เอ่อยันต์ที่หลวงพ่อที่ที่มีเอ่อที่เป็นที่นิยมยันต์อะไรครับ
ส่วนมากคนจะมาสักพวก เก้ายอดพวกนี้แหละ
อ๋อเก้ายอด
แต่แต่
มีมียันต์อะไรเป็นพิเศษนะหรือเปล่าครับยันต์เกี่ยวกับด้านสายเสน่ห์มีไหมครับ
พวกเสน่ห์ก็ลงคาถาเป็นเป็นคาถา
อ๋อลงคาถาอ๋อเป็นเป็นหน้าหลงไหลหน้าหน้าเสน่หา
เป็นเอ่อเอ่อเป็นคาถาเป็นคาถาแต่ไม่สามารถที่จะบอกได้
ใช่ไหมครับ โอเค
เราต้องเอาคาถาถือว่าเอาพวกเมตตาบอกเอาพวก
ครับผมอ๋อต้องเอาคาถา
ค้าขายพวกอะไรแบบนี้นะ
อ๋อค้าขายนะครับ
แต่เราจะสัก สักเป็นคาถาลงให้
อ๋อสักเป็นคาถาลงให้ใช่ไหมฮะหลวงพ่อสมานนี่จะเก่งมากที่จังหวัดหนองคายนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ดีใจมากเลยที่ได้มาพบท่านโดยบังเอิญนะฮะและได้มานมัสการได้มาสัมภาษณ์สดๆนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับผมหลวงพ่อมีอะไรฝากถึงผู้คนที่อยู่ต่างประเทศไหมครับหรือว่าอยู่ในเมืองไทยที่มีความสนใจที่จะมาหาท่าน หลวงพ่อ
ก็ทางลูกศิษย์ลูกหาอยู่ต่างประเทศก็รู้สึกว่ามีหลายประเทศเหมือนกัน
นะครับ มี มีหลายประเทศหลวงพ่อก็ไปมาเลไปสิงคโปร์ไปฮ่องกงนะ
ไปฮ่องกงญี่ปุ่นก็เคยไป
ไปญี่ปุ่นด้วยกัน
ญี่ปุ่นก็ไป
นะฮะ ครับผม
แล้วก็ไปที่บรูไนก็ไปไปบ่อย
บรูไนอ๋อคนบรูไนก็เล่นเหรอฮะ
เล่นบรูไน
แถวแถวนั้นเป็นรัฐบริยูเป็นเป็นสักยันต์ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
เป็นพวกคนจีน
อ๋อพวกคนจีนครับ
จีน พวกคนจีนพวกอะไร
ครับผมครับผม
ไปมาเลเซียก็ส่วนมากอยู่แถวกุชชิ่งซาบ้า
อ๋อไปมาเลเซีย ซาบะ
ซีบู
เซโบแถวแถวปีนังมีไหมฮะ
มีลี่ ปีนังนี่
ปีปีนังกาลันตันเขาก็ชอบเล่นของกัน
อาตมาไม่ได้ไปนะ
นะครับ ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปมีแต่ไป เค แอล
โอเคเอา
กุชชิ่งซีบู
อื มถ้าท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศถ้าสนใจจะนมัสการหลวงพ่อไปต่างประเทศก็ยินดีนะครับ
มีลี่ ลิมบัง
หลวงพ่อให้คำปรึกษาให้คำรู้เรื่องมนต์ดำเรื่องไสยศาสตร์ลงของให้ได้นะครับครับผม
ได้ช่วยได้นะ
ครับผม ครับผม
แต่ต้องดูก่อนช่วยช่วยทางช่วยก็ช่วยเต็มที่
ครับช่วยเต็มที่นะครับ
ช่วยเต็มที่แต่ถ้าไป
ครับผมครับผม
แต่ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปที่ ประเทศนอกเนี่ยมันจะมีเรื่อง เรื่องในด้านพวกผัวเมียเนี่ยแหละเยอะ
อ๋อผัวเมียอ๋อจับคู่ผัวเมียคนไหนที่มีปัญหาเรื่องผัวเมียหลวงพ่อก็จะทำได้นะฮะใช้วิธีฝังลูกฝังรอยหรือเปล่าฮะหรือว่าใช้การปั้นหุ่น
พวก ทำ นี้นี่ ใช้ตั้งหุ่นแล้วก็จุดเทียน
อ๋อปั้นหุ่นจุดเทียนอ๋อจุดเทียนนี่คือสายขาวนะฮะเท่าที่ผมศึกษามาถ้าการปั้นหุ่นก็ประมาณสายดำใช่ไหมครับใช้ใช้สิ่งที่เป็น
อ่าปั้น คือคือคือทำ
อวัยวะและส่วนที่เหลือ
ทำพร้อมกัน
ทำพร้อมกัน
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารประกาศจาก
ทำพร้อมกัน
นะฮะ
สายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่เอส
ครับผม โอเคครับเนาะหลวงพ่อเนาะก็เดี๋ยวรายละเอียดอย่างไรถ้าท่านผู้ชม
แอลเจ็ดหนึ่งศูนย์ เอส แอล เจ็ดหนึ่งศูนย์ซึ่งจะเดินทางไปยังหาดใหญ่
ต้องการที่จะ
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณกันตพล
ที่จะที่ ที่จะต้องการที่จะไปที่วัดก็ยินดีเลยนะครับเนาะ
โทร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 มาก่อนนะ
คุณกันตพล
อ่าขอเบอร์โทรด้วยครับหลวงพ่อ
กรุณาติดต่อพนักงาน
ก็เบอร์ศูนย์แปดสาม
ภาคพื้น
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งเก้าสอง
ตรงประตูทางออก
หนึ่งเก้าสอง
เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หมายเลขเจ็ดสิบสามขอบคุณค่ะ
เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เอ่อจะพระอธิการสมานอนุตตโร
พระอธิอธิการสมาน
อนุตตโรชื่อเต็มเต็ม
อนุจโลนะครับยินดีมากเลยนะครับ
ที่จะเรียกว่าอาจารย์สมานก็ได้
ครับผมครับผมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะครับครับผม
ต้องต้องโทรมาก่อนเพราะว่านี่บางทีนี่มีกิจนิมนต์ที่ต่างประเทศ
ครับผม ต่างประเทศนะครับขอบคุณมากครับท่านพระอาจารย์
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับผม